Crunchy Tempura Roll เชฟบอกว่าแป้งเทมปุระที่นี่ไม่เหมือนใครนะคะ แป้งเขาเนี่ยกรอบอยู่ได้นานถึง 2-3 วันเลยทุกคน เขาบอกว่าเส้นบะหมี่ของทางร้านเนี่ยเป็นเส้น homemade นะคะ คือได้เนื้อเป็ดเยอะมากทุกคนดู ชามนี้คือดูคุ้มคุ้มเลย อร่อย อันนี้เป็นส่วนที่ดีที่สุดของปลาทูน่าเลยนะคะทุกคน หวาน อร่อย ไม่คาว ตัวแบบไขกระดูกต่างๆ มันก็จะเคี่ยวอยู่ในหม้ออย่างนั้น8 ชั่วโมง เข้มข้นสุดๆ หวานอร่อยมาก มันมีลิ้นหมูด้วย เราไม่ค่อยเจอร้านที่เขาให้ลิ้นหมูเลยอะ กุ้งตัวโตนะคะ มาพร้อมหัวแล้วน้องกุ้งเนี่ย ก็มีมันกุ้งด้วย เพราะอันนี้คือกินคนเดียวไม่ต้องแบ่งใครเลย อร่อย จริงปะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะที่สนามบิน คลิปวันนี้เพชรจะมาบอกพิกัด อิ่มก่อนบิน ฟินก่อนไป Food Fin Check-in สุวรรณภูมิค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะบอกเลยนะคะว่าพิกัดของกินที่สนามบินสุวรรณภูมิมีให้เลือกเยอะมาก ปกติเพชรก็จะมาลองท้องที่นี่ตลอดนะคะ ก่อนบิน ใครที่จะมาบินนะคะ หรือแค่มาส่งก็สามารถตามรอยในคลิปนี้ได้นะคะ เพราะร้านต่างๆในคลิปนี้ก็คือจะอยู่ที่บริเวณชั้น 3 Main Terminal ค่ะ ไม่ต้องบินก็กินได้เหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ นอกจากเรื่องกินแล้ว เราก็จะมาบอกพิกัดช้อปปิ้งด้วย เพราะเขาว่ามีพิกัดช้อปปิ้งด้านนอก gate นะทุกคนที่ต่อให้เราไม่ได้บินก็ช้อปปิ้งได้เหมือนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาดูในคลิปนี้กันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเพชรคัดมาทั้งหมด 3 ร้าน 3 สไตล์เป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ หากไม่รู้จะกินอะไรจะบอกให้ว่าร้านอาหารในสนามบินเนี่ยมีเมนูให้เลือกเยอะมาก แล้วจะบอกว่าบางเมนูเนี่ยหากินที่อื่นไม่ได้นะคะ มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เริ่มหิวแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านแรกกันดีกว่าค่ะ ร้านแรกนะคะทุกคนน่าจะคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีนะคะ เข้ามาทางประตู 8 เดินนิดเดียวถึงเลยค่ะกับร้านลีคาเฟ่ร้านนี้มีหลายสาขาในกรุงเทพนะคะ และเขาก็มีที่สนามบินด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยนะคะ ร้านนี้จะขายเป็นอาหารไทยจีน เป็นเมนูกินง่ายๆ มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเข้ามานั่งในร้านแล้วนะคะลีคาเฟ่ค่ะเป็น East West Cuisine เป็นอาหารไทยจีนด้วยนะคะ รายการอาหารเขานี่มีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของทานเล่น ข้าวก๋วยเตี๋ยวเป็น main dish นะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายเลย เดี๋ยวเพชรว่าจะสั่งมาร้านละ4เมนูนะคะทุกคนวันนี้มีน้องๆมาด้วยเดี๋ยวก็กินด้วยกัน เอาเมนูอะไรบ้างดี เอาข้าวกะเพราเป็ดย่าง กินปะโอเคอายชอบ ข้าวผัดสับปะรดดีกว่า เป็นเมนูที่ชาวต่างชาติชอบกินเนาะโกยซีหมี่เจ้าสมุทรนะคะ เขาบอกเป็นสูตรเฉพาะของมิสเตอร์ลีเลย แล้วก็สุดท้ายเอาเป็นของทานเล่นขนมผักกาดกุ้งสดค่ะ มาค่ะทุกคนอาหารมาพร้อมแล้วนะคะ อันนี้มีน้ำมะม่วงปั่นมาด้วย มันคือเหมือนเอามะม่วงเนื้อมะม่วงอ่ะไม่ได้ผสมอะไรเลยมาปั่นแบบเข้มข้นมาก มาชิมกันดีกว่าอาหารเต็มโต๊ะเลยค่ะ ตอนนี้ที่สั่งมาเรียบร้อยแล้วกำลังร้อนๆนะคะโกยซีมีข้าวผัดสับปะรดนะคะ ขนมผักกาดแล้วก็กะเพราเป็ดย่าง กินอะไรก่อนดี ขนมผักกาดละกัน ขนมผักกาดนี่เป็นของโปรดเลยนะคะ ก็จะเป็นขนมผักกาดกุ้งสดนะคะ ให้ผักกาดมาชิ้นตุ้มๆเต็มไปหมดเลย เขาบอกว่าทางร้านเนี่ยใช้หัวผักกาดแท้นะคะ สดใหม่ทุกเช้าจากราชบุรีทุกวัน เครื่องนะคะ ก็จะมีถั่วงอก มีกุ้ง มีไข่กับผักนะ ขอจิ้มซอสพริกด้วยจ้า ตัวไส้ผักกาดนะคะ แน่นๆ เน้นๆเลย กุ้งเขาก็มาเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆ เน้นๆเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเมนูที่2ค่ะโกยซีหมี่เจ้าสมุทรเขาบอกว่าเส้นบะหมี่ของทางร้านเนี่ยเป็นเส้นโฮมเมดนะคะ แล้วก็หน่อไม้เนี่ยหั่นปรุงในน้ำซุปสูตรเฉพาะของมิสเตอร์ลีเลย น่ากินมากคือแบบ มีความงานคราฟต์ หอมมากเจ้าสมุทรนะคะ ก็จะมีใส่เป็นปลาทอดมา มีปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งค่ะ มีหน่อไม้นะคะ ที่เขาบอกเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยนี่หน่อไม้ให้ดูหน่อไม้ หน่อไม้นะคะเขาก็จะหั่นมาเป็นเส้นๆ ดูรู้เลยว่าต้องมีความกรุบกรอบแน่นอน ก็จะมีจิ๊กโฉ่วเป็นซอสเปรี้ยวๆให้กินคู่กันนะคะ มา ขอชิมเส้นก่อนเลยที่เขาบอกว่าเป็นเส้นโฮมเมดนะคะ ตัวน้ำซุปอะชิมแล้วรู้เลยว่าแบบเขาอะปรุงหน่อไม้มา เพราะมันมีรสชาติของหน่อไม้อยู่ในซุปด้วยเลย มันเป็นความหอมอ่อนๆแต่รสชาติกลิ่นแล้วก็ไม่ได้แรงนะคะ ชิมเส้นกัน เส้นคือเบา กินกับซุปตัวน้ำซุปนะคะ คือเข้ากันดีมาก อร่อย ชิมหน่อไม้ก่อน หน่อไม้กรุบกรอบ อันนี้ดีอ่ะ อันนี้ดีเลย พอใส่ซอสจิ๊กโฉ่วแล้วยิ่งอร่อยขึ้นอ่ะ มันเหมือนแบบเสริมรสกันดีมากกินไปแล้วแบบมันก็จะช่วยตัดเลี่ยนได้ด้วยค่ะ เมนูต่อมานะคะ ข้าวกะเพราเป็ดย่างค่ะ ทางร้านเนี่ยใช้พริกขี้หนูสวนคั่ว กระเทียม หอมแดง แล้วก็เบคอนนะคะ เจียวให้เหลืองนะคะ แล้วก็ผัดกับนี่เลยค่ะ เป็ดย่างหนังกรอบ คือได้เนื้อเป็ดเยอะมากทุกคนดู ชามนี้คือดูคุ้มคุ้มเลย นี่นะคะ ขอกินให้ดูเลย เผ็ดกำลังดี อร่อย แล้วคือมันไม่ได้ดีแค่ตัวกะเพรานะ ข้าวก็อร่อย เผ็ดคือชิ้นใหญ่มากจ้า สุดท้ายข้าวผัดสับปะรดไม่ได้กินนานแล้วนะเมนูนี้ เขามาในน้องสับปะรดไซส์กำลังพอดีเลยค่ะ มีหมูหยองแล้วก็มีเนื้อปูมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนหนักมาก มาแล้วค่ะนี่ ข้าวผัดสับปะรดนะคะ สีเหลืองๆสวยงาม ข้าวเขาดีมากเลยค่ะทุกคน ด้วนเป็นเม็ดสวยงาม คือเขาใช้ข้าวหอมมะลิ 100% นะคะ เกรดส่งออกเป็นข้าวหอมมะลิแท้ๆเลย สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวขอใส่ปูกับน้องหมูหยองลงไปด้วย น่าจะได้แบบเพิ่ม texture เพิ่มรสชาติ เพชรว่ารสชาติอาหารร้านเนี้ยดีหมดเลย รสไม่ได้จัดเกินหรือว่าอ่อนเกินไปกำลังดีนะคะ แล้วเวลามาสนามบินเนี่ย ถ้าบางทีเรารีบๆมาสั่งจานเดียวกินเขาก็ทำไม่นานนะคะ พอชั่นที่ได้คือแบบใหญ่ตุ้มจัดเต็มมาก คือ1พอชั่นที่กินได้2คนด้วยซ้ำ คือแบบให้มาเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเพชรขอตัวจัดการกับร้านนี้ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านต่อไปนะคะ ถ้าใครอยากตามมากินที่ลีคาเฟ่นะคะ ทุกคนง่ายมากเลย เดินเข้ามาทางประตู 8 ชั้น 3 นะคะ เพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้นก็ถึงร้านเลยค่ะ อร่อย จบร้านแรกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปต่อกันร้านที่ 2 ค่ะทุกคน เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปกินอาหารญี่ปุ่นกันค่ะ ออกจากร้านมิสเตอร์ลีคาเฟ่นะคะ เดินมาทางขวาตามทางได้เลยค่ะ แป๊บเดียวถึง นี่นะคะ เดินไม่ไกลมาถึงแล้วค่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านที่ 2 ของเราในวันนี้นะคะซูชินามะค่ะ นามะแปลว่าสดนะคะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นพรีเมียม วัตถุดิบเนี่ยคุณภาพดีแต่ว่าเข้าถึงได้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันนะคะ เจอกันค่ะ ทุกคนยังกินกันลงใช่ไหม คือเพชรยังสบายมากเลยค่ะ อาหารญี่ปุ่นอาหารไทยนี่คือสู้ตาย เข้ามานั่งในร้านเรียบร้อยแล้วค่ะซูชินามะ แค่เล่มเมนูก็รู้สึกถึงความพรีเมียมแล้ว ดูเมนูเขากันดีกว่า ร้านนี้ดูเป็นร้านที่ค่อนข้าง popular เลยคือลูกค้าเข้าไม่ขาดสายเลยค่ะทุกคน นี่นะคะเขามีเป็นเซตเมนูด้วย อาหารญี่ปุ่นนี้ใครชอบก็คือร้านนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ มีทั้งแซลมอน ราเมง อูด้ง โซบะ มีหมดเลยนะคะ appetizer เกี๊ยวซ่า ทาโกยากิ สลัดต่างๆนะคะ หรือซูชิเป็นคำที่นี่เขาก็ปั้นกันสดๆเลยอยู่ข้างหลังเพชรนะคะ ซูชิบาร์เนี่ยแล้วก็ซูชิโร่ก็มี ซาชิมิก็มี ก็คือเรียกได้ว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ครบวงจรมาก เดี๋ยวขอตัวไปสั่งอาหารก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ ร้านนี้จัดไปอีกค่ะ 4 เมนู อาหารมาแล้วนะคะ ไม่ค่อยวู่วามเท่าไหร่เลย ร้านนี้เขาบอกเลยว่าดังปลาดิบนะคะ จัดปลาดิบมาจัดเต็มเลยค่ะ ให้ทุกคนกินนะคะ แต่ก่อนอื่นเราขอเติมพลังด้วยยูซุและ coffee ก่อนที่นี่เขาก็มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ นอกจากอาหารญี่ปุ่นที่หน้าตาน่ากินแล้วก็แบบ grand มากๆกาแฟดำกับน้ำผลไม้ที่เปรี้ยวๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้ากันดีมาก มาเรามาเริ่มแนะนำเมนูก่อนที่จะกินดีกว่านะคะ ข้างหน้าเพชรตรงนี้ก็จะเป็นซูชิเซตบีเชฟเขาบอกว่าเป็นซูชิที่แบบยอดนิยมในเซตนี้คือคุ้มมากๆ ถ้าสั่งเนี่ยได้ทั้งหมด 8 ชิ้นเนี่ยมีปลาครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาเนื้อแดงปลาเนื้อขาวนะคะ กุ้งแซลมอนหรือว่าไข่ปลาแซลมอนก็มีให้เหมือนกันเสิร์ฟพร้อมซุปสลัดแล้วก็กิมจิ ส่วนอันนี้ตึ้ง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 อันนี้เป็นซาซิมิที่เป็นเซตพรีเมียมนะคะ อันนี้เป็นปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ชั้นดีบอกเลยว่าเนื้อปลาเนี่ยสดหวานนุ่มละมุนแน่นอน ส่วนอันที่อยู่ข้างหน้าอายข้างหน้าสุดนะคะ คือ Crunchy Tempura Roll เชฟบอกว่าแป้งเทมปุระที่นี่ไม่เหมือนใครนะคะ แป้งเขาเนี่ยกรอบอยู่ได้นานถึง 2-3 วันเลยทุกคน น่ากินมากอยากจะกินแล้ว แล้วก็สุดท้ายโอโทโร่ bluefin tuna นะคะ ใครที่ชอบกินโอโทโร่เนี่ย อันนี้เป็นส่วนที่ดีที่สุดของปลาทูน่าเลยนะคะทุกคน วัตถุดิบของทางร้านนะบอกเลยว่าพรีเมียมแน่นอนค่ะ กินเลยดีกว่า เอาจากที่อยู่ที่มือก่อนเนอะ อันนี้มา3คนก็3ชิ้นเนอะค่ะ
โอเคบาย
โอโทโร่เนี่ยบอกเลยว่าเห็นแล้วแบบรู้เลยว่าดีแน่นอน คือมันละลายไปในปากเลยทุกคน เดี๋ยวที่เหลือเก็บไว้ให้นะคะ มาชิมซาซิมิกันบ้าง ซาซิมิเขาคือทุกคนดูนะว่าชิ้นหนา1เซนได้เลย มาจิ้มโชยุวาซาบิค่ะ หวาน อร่อย ไม่คาว ละมุนจริง สดมาก อร่อย ชิ้นอะไรต่อไปดี อะไรต่อไปดี ให้เราเลือกได้เลยเนอะ ขออันนี้แล้วกันค่ะ ขอน้องคนนี้ นี่ จิ้มโชยุนี่ก็คือปริมาณตามใจชอบเลยนะคะ ดีดีดี มากินซูชิเซตข้างหน้ากันดีกว่า คุ้มที่สุดนะคะ ซูชิเซตบีได้ทั้งซูชิ8ชิ้น ซุป สลัด แล้วก็กิมจิ ขอแซลมอนละกันยังไม่ได้กินแซลมอนเลย
แป๊บนึงนะ
เขาทำมาแบบชิ้นใหญ่มากชิ้นโต มาชิมโรกันบ้างนะคะ กับ Crunchy Tempura Roll ที่เชฟเขาบอกว่าแป้งเนี่ยกรอบไปนาน2วันเลยชิมแป้งก่อนเลยได้ยินเสียงป่ะเขาบอกว่าโดนซอสแล้วมันก็ยังกรอบนะ กรอบจริง แล้วแป้งเขามีความบาง ความเล็กเหมือนเป็น flake เลยอ่ะพี่จะกิน1คำได้ไหมเนี่ย
คำใหญ่อยู่นะ
โอ้ <gasps> มันใหญ่อยู่นะเนี่ย สู้ค่ะ ชิ้นใหญ่จริงๆค่ะ เต็มปากเต็มคำมาก แป้งกรอบ ซอสอร่อย คือตัวซอสมันไม่ได้เผ็ดแล้วก็แย่งซีนเกินไปนะคะ ยังได้รสชาติของวัตถุดิบข้างในอยู่เลย อร่อย เดี๋ยวเราจะรอ เฮ้ย มาพอดี มาพอดี วางได้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของวันนี้ ขออนุญาตเอาน้องโรออกไปก่อน ทงคตสึราเมงนะคะ ราเมงชามนี้น้ำซุปกระดูกหมูเนี่ยเคี่ยวนานกว่า 8 ชั่วโมง ใช้หมูกว่า 20 กิโลกรัมมาทำนะคะ บอกได้เลยว่าเข้มข้นแน่นอน และเชฟก็บอกว่าจะไม่ได้มันเกินไปด้วย แล้วเส้นราเมงก็เป็นเส้นคุณภาพดี นี่มาร้อนๆเลย ขอกินเลยนะ ขอชิมน้ำซุปก่อน คือซุปทงคตสึอ่ะ ก็จะเป็นซุปกระดูกหมูก็จะมีความขุ่นๆแบบนี้นะคะ ตัวแบบไขกระดูกต่างๆ มันก็จะเคี่ยวอยู่ในหม้ออย่างนั้น 8 ชั่วโมง เข้มข้นสุดๆ หวานอร่อยมาก เขาบอกเส้นราเมงเขาก็คุณภาพดีด้วยนะ เส้นราเมงสวยงามเลยนะคะ ทุกคน เขาบอกว่ามันเป็นเส้นคุณภาพดีเลย โอชาชูชิ้นโตหนาไม่บางนะคะ กินเลยดีกว่า ตอนนี้มันกำลังร้อนๆนะคะ เป็นร้านที่ขายดีมากจริงๆ คือข้างหลังเพชรเนี่ย ลูกค้าเข้าไม่หยุด เข้าไม่หยุดนะคะ เส้นนุ่มเลยค่ะ เข้ากับน้ำซุปได้ดีมาก มาขอกินชาชู กินหมูน้ำซุปแล้วก็เส้นด้วยกันเนี่ย เข้ากันดีมากๆ เขาก็จะมีหน่อไม้กับสาหร่ายใส่มาให้ด้วยนะคะ อร่อยมาก ร้านเนี้ยวัตถุดิบพรีเมียมจริงๆ เป็นอาหารญี่ปุ่นที่รู้สึกว่าเหมือนไปกินร้านอาหารดีๆเลย แต่เขาตั้งอยู่ที่สนามบินนะทุกคน เราสามารถได้กินอะไรที่พรีเมียมแบบนี้ก่อนบินได้มันเป็นอะไรที่ฟินมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซูชิ ซาซิมิ โร หรือว่าราเมงที่เพชรกินวันนี้ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะกับร้านซูชินามะ และใครที่อยากจะมากินซูชินามะตามเพชรที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เขามีทั้งหมด 2 ที่ด้วยกัน ตรงที่เพชรนั่งอยู่เนี่ยคืออยู่ตรงประตู 3 ชั้น 3 นะคะ เดินมาแค่ 50 เมตรเท่านั้นใกล้มากๆ แล้วก็ถ้าใครจะบินนะคะ สามารถกินได้ตรงคอนคอร์ด F ค่ะ อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเจอกันร้านต่อไป และแล้วเราก็เดินทางกันมาถึงร้านสุดท้ายซึ่งเป็นร้านที่ 3 ของวันนี้นะคะ เพชรเลือกมา 3 ร้านก็จริงแต่จริง ๆ แล้ว ข้างหลังเพชรเนี่ยในสนามบินอะยังมีอีกหลายร้านเลยให้ทุกคนมาเลือกกินกันได้นะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร่วมสมัยค่ะ ถ้าใครอยากกินอาหารไทยเมนูง่ายๆสบายๆนะคะ แนะนำร้านนี้เลยวัตถุดิบก็ดีคุณภาพก็ดีค่ะ อยู่ตรงชั้น 3 ประตู 3 นะคะ ทุกคนเขาก็จะเชื่อมกับอาคารจอดรถ 2 ชั้น 5 ค่ะ เย้ยังกินกันลงอยู่ใช่ไหม คนดูยังไม่อิ่มใช่ไหมเพราะเพชรยังกินได้สบายมากจ้า อาหารไทยนี้บอกเลยว่าสู้ตายสุดๆค่ะ เมนูร้านนี้เล่มใหญ่มากค่ะทุกคนแล้วก็น่ารักมากด้วยนะคะ เขาบอกว่าลายต่างๆเนี่ยก็จะเป็นรูปของวัตถุดิบต่างๆที่ใช้ในร้านค่ะ ชื่อว่าร้านร่วมสมัยนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารไทยที่ทานง่ายๆ เป็นเมนูที่พวกเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทานเล่นเนี่ยก็มีทุกร้านเลย ร้านนี้มีหมูสะเต๊ะ มีปีกไก่ทอดนะคะ ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ข้าวผัดกะเพรา เป็นอาหารจานเดียวที่ทานง่ายๆมีทุกอย่างเลยนะคะทุกคน เฮ้ย คือมีเมนูที่น่ากินด้วย เห็นเขาบอกว่ามันเป็นเมนูพิเศษนะคะ ชื่อว่า Coconut Island เดี๋ยวเพชรจะลองสั่งมาด้วยเป็นของหวานนะคะ ร้านที่เพชรมาถ่ายวันนี้ทั้งหมด 3 ร้านนะคะ ทุกคนจะเป็นร้านที่อยู่ตรงอาคารผู้โดยสารค่ะ ชั้น 3 ซึ่งทุกคนมาเนี่ยสามารถมารองท้องก่อนบินได้ หรือว่าใครไม่บินเนี่ยก็มากินได้เหมือนกัน หรือว่าจะมาส่งเพื่อนนู่นนี่นั่นหรือขับรถผ่านมาแถวนี้ก็แนะนำให้มาเลยค่ะ มีอาหารให้เลือกหลากหลาย คุณภาพดีได้พอชั่นใหญ่นะคะ บอกเลยว่าอิ่มจุกๆแน่นอน เดี๋ยวร้านสุดท้ายขอตัวไปสั่งอาหารก่อนแล้วเจอกันค่ะ อาหารมาแล้วนะคะ เราสั่งของคาวมา 3 ของหวานมา 2 น้ำ 2 <laughs> วันนี้ที่เพชรสั่งมานะคะ ก็จะมีข้าวขาหมูค่ะ นี่นะคะ จะเป็นคากิเลยที่เขาตุ๋นจนเปื่อยนะคะ มีไข่มาให้1ฟอง แล้วที่สำคัญทุกคน มันมีลิ้นหมูด้วย เราไม่ค่อยเจอร้านที่เขาให้ลิ้นหมูเลยอะ อาจจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่แบบว่ามีแบบนี้นะคะ ลิ้นหมูสไลซ์มาบางๆ น้ำมีความข้นๆดูน่ากินมาก แล้วอันต่อไปก็คือผัดไทยกุ้งสดนะคะ ให้กุ้งมาถึง3ตัว สั่งเป็นผัดไทยห่อไข่มาค่ะ และสุดท้ายปูผัดผงกะหรี่นะคะ จะเป็นกันเชียงปูให้ปูมาตู้มาก ขอชิมเลยดีกว่า อันนี้นะคะ เป็นข้าวขาหมู ลิ้นหมูคือชิ้นใหญ่ หมูนี่คือไม่ตบนะคะทุกคน นี่คืออีกสิ่งที่ชอบมากเวลากินข้าวขาหมู ก็คือผักดอง มันมีความเปรี้ยวหน่อยๆ ถือว่ากินแล้วแบบมันเข้ากันดีอะชอบ ตัวคากิอะ นุ่มมาก ดูเหมือนหนา แต่บอกไว้ว่าละลายแล้วตัวหนังก็คือนุ่มมากเลยค่ะทุกคน มา ลิ้น เฮ้ย ลิ้นมันนุ่มนะเนี่ย ตัดง่าย ขอชิมแค่ครึ่งหนึ่ง ลิ้นหมูมีความแบบ ได้เคี้ยวกรึบๆนะคะ แปลกดี เราว่ามันก็ดีนะ เป็น texture ที่ต่างกันดี ตัวเนื้อมันก็จะนุ่ม ตัวหนังมันก็จะมีความละลาย ส่วนตัวลิ้นเราก็จะได้เคี้ยวค่ะ แล้วก็เราสั่งน้ำสมุนไพรมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบ แต่เขามีลำไย มีมะตูม มีหลายอย่างเลย ตะไคร้ก็มี ก็ชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นได้เลยนะคะ ต่อมาผัดไทยกุ้งสดที่ได้กุ้งมาทั้งหมด 3 ตัวนะคะนี่เป็นผัดไทยห่อไข่ ไข่เขาทำมาน่ารักมากเลยอะไข่ดูเนียนเหมือนของเล่นนะทุกคน
ผัดไทยห่อไข่หรือไข่ห่อผัดไทย
ผัดไทยห่อไข่หรือไข่ห่อผัดไทยเรียกว่าอะไรกัน เราก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วนะกุ้งตัวโตนะคะ มาพร้อมหัวแล้วน้องกุ้งเนี่ยก็มีมันกุ้งด้วยร้านนี้ก็เป็นอีกร้านที่เป็นเมนูง่ายๆสบายๆนะคะ ถ้าแบบเราเร่งรีบกลัวขึ้นเครื่องไม่ทัน มีเวลาไม่นานร้านนี้ก็เป็นอีกร้านที่แนะนำเลย กินคนละจานแล้วก็ไปเช็คอินได้เลย มาเรามาชิมเส้นผัดไทยกัน เราก็ไม่เปิดไข่ออกมาเนอะลืม เหมือนพอเห็นมันอยู่ในกล่องอย่างนี้ก็ไม่กล้าตัดออกมา <laughs> มัวแต่คว้าตรงกลางขึ้นมา
มันสวยไงสวยจนไม่น่า
นี่คือมันสวยอะแล้วกินพร้อมไข่เลย ตัวเส้นจันทร์เขาอะค่ะ มันมีความเหนียวนุ่มแล้วก็ซอสอะหอมน้ำมะขามมากรสชาติคือทำมาแบบกลมกล่อมเลย แล้วก็เมื่อกี้พอกินพร้อมกับไข่เข้าไปมันเต็มคำ อร่อยมาก กินกับกุ้งนะคะ คือ perfect จานสุดท้ายนะคะ เป็นปูผัดผงกะหรี่ ซึ่งเขาจะใช้เป็นกรรเชียงปูชิ้นโตๆเลยทุกคน กรรเชียงปูได้มาเยอะมาก นี่นะคะ ขอตักมาชิมหนึ่งอัน ขอตักมาชิมหนึ่งอัน ไข่ข้างล่างนี้ก็คือให้มาจุกๆเลย นี่นะคะทุกคน อันใหญ่กว่านิ้วโป้งเลยอีก คือเนื้อปูนี่คือแบบไซส์จัมโบ้แล้วก็ดูสดมาก เนื้อปูหวานมาก สดไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ แล้วกินกับไข่แล้วก็เครื่องแกงของผงกะหรี่นะคะ เข้ากันดีมาก คือเพชรว่ารสชาติที่ร้านเนี้ยค่ะ เป็นรสชาติที่เพชรเรียกได้ว่าคุ้นเคยแล้วกัน ปูผัดผงกะหรี่ที่เคยกินก็จะรสชาตินี้ ผัดไทยประมาณนี้ ข้าวขาหมูก็ประมาณนี้ เป็นรสชาติที่เราก็คือกินกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะทุกคน เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าร้านนี้ ถ้าอยากจะหาอะไรทานง่ายๆเหมือนที่บอกอะไม่ต้องหวือหวามากแต่แบบเอ้ยมันอิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องอะก็แนะนำนะคะกับร้านร่วมสมัย เดี๋ยวก็ขอตัวจัดการของคาวต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีของหวานตามมาอีก2อย่างค่ะ มาค่ะสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เราก็ยังมีน้องของหวานค่ะ อันนี้ก็คือ Coffee Island นะคะ ก็จะเป็นตัวพุดดิ้งมะพร้าว แล้วเขาก็จะใส่เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตมี top ด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน มีบลูเบอร์รี่ แล้วก็มีกะทิให้เราราดด้วย ชิมอันนี้ก่อนละกันเนาะอุ้ยขออภัยราดไม่สวยค่ะ ชิมเลยชิมเลย ตัวเนื้อมะพร้าวดูน่ากินมากอ๋อพุดดิ้งจะเป็นพุดดิ้งมะพร้าวนุ่มๆนะคะ มีความคล้ายๆอะโฟกาโต้นะ แต่อะโฟกาโต้จะเป็นไอติมเนอะ ส่วนอันนี้เราจะเป็นพุดดิ้งแทน ชิมเลยนะ ตัวพุดดิ้งมันหวานมันนุ่ม ส่วนตัวกาแฟมีความเข้ม มันก็ตัดรสกันได้ดี กินได้ง่ายๆสบายๆเลยอ่ะ กินเนื้อมะพร้าวกับบลูเบอร์รี่ เพราะอันนี้คือกินคนเดียวไม่ต้องแบ่งใครเลยอร่อย
จริงปะเนี่ย
แบ่ง เมนูสุดท้ายนะคะ เมนูที่ทุกคนรู้จักและก็ดังไปทั่วโลกข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมูนนี้ก็คือมาอุ่นๆเลยนะจับจานนี้คือยังมีความอุ่นๆอยู่เลยเขาก็จะแยกตัวมะม่วงแล้วก็น้ำกะทิมาให้นะคะราดกะทิบนข้าวเหนียวหรือราดกะทิบนมะม่วงตึ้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 งเราก็ราดบนข้าวเหนียว ใครทีมข้าวเหนียวใครทีมมะม่วงกันบ้าง <laughs> ทีมมะม่วงเหมือนกันดีที่เขาแยกกะทิมาให้เพราะว่าถ้าราดมาเลยแล้วเรายังไม่แบบเราอยากจะเม้ามอยคุยกับเพื่อนก่อนเนี่ยมันก็จะแบบไม่ยมอ่ะเนาะ เราอยากกินเมื่อไหร่เราก็ค่อยตักมารวมร่างกันแบบนี้ เขาเลือกมะม่วงมาแบบความหวานกำลังดีเลยตัวกะทิเนี่ยไม่ได้เค็มเกินไปกินแล้วไม่รู้สึกโอ้เค็มโดดเป็นรสเกลือขึ้นมานะคะอร่อยอร่อย ขึ้นมาที่ชั้น 4 กันแล้วทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกับ 3 ร้านที่เพชรเลือกมาไม่ว่าจะเป็นลีคาเฟ่นะคะร้านนี้เมนูที่เพชรชอบก็คือโกยซีหมี่เจ้าสมุทรได้เครื่องจัดเต็มมากเส้นบะหมี่ homemade ของเขาคือแบบดีน้ำซุปก็ดีดีหมดเลยร้านที่ 2 นะคะซูชินามะ ร้านนี้ราเมงก็ดีซูชิก็ดีคือเพชรว่าวัตถุดิบเขาดีตามที่เขาบอกเลยจริงๆส่วนร้านสุดท้ายนะคะร่วมสมัย พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนเขาอร่อยมาก Coffee Island อะแล้วก็ตัวปูผัดผงกะหรี่ปูก็สดหวานอร่อยมากค่ะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้นะคะถ้าใครมาที่สนามบินมารองท้องก่อนบินนะคะหรือถ้ามาส่งก็กินได้เหมือนกันค่ะแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะสำหรับคลิปวันนี้เพราะเพชรบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเราจะพาไปช้อปปิ้งค่ะตอนนี้เพชรอยู่ที่ชั้น 4 เนอะเดี๋ยวเราจะเดินไปช้อปปิ้งกันอันนี้ไม่บินก็ช้อปปิ้งได้นะคะเพราะว่าเขาจะมีจุดให้ช้อปปิ้งก่อนเข้า gate ตม.ข้างในค่ะแล้วก็ร้านอาหารในสนามบินเนี่ยมันมีหลายร้านมากตามที่เพชรบอกถ้าใครเคยกินร้านไหนแล้วอร่อยอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์บอกเพชรข้างล่างได้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันก่อนที่จะไปบินจ้า ตอนนี้อยู่ตรงน้องยักษ์นะคะจะเป็นน้องยักษ์ตรงโรจีค่ะข้างหลังน้องยักษ์เนี่ยจะมีที่ช้อปปิ้งค่ะทุกคนใครมาส่งนะคะหรือไม่ได้บินมาซื้อของฝากที่นี่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นขนมตุ๊กตาของขบเคี้ยวต่างๆนะคะเขามีให้เราช้อปปิ้งแล้วเอากลับบ้านได้เลยค่ะเดี๋ยวไว้ดูกันดีกว่าว่ามีอะไรตรงโซนนี้ค่ะ ของฝาก ของกิน ของใช้ กระเป๋าเดินทางก็มีทุกอย่างเลยนี่ทุกคนน่ารักมาก นี่มันเป็น Exclusive Set ด้วยนะคะ เป็นยาดมทุกคน ยาดมตอนนี้ก็เป็นของฝากชั้นดีเลยนะคะ มีแบบสีธรรมดา มีกลิ่นด้วยนะคะ นี่เป็นกลิ่นเบอร์รี่ กลิ่นมะม่วง แล้วก็อันนี้เป็นลายน่ารักน่ารักค่ะทุกคน นี่เป็น package food อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยโซนขนมขบเคี้ยวนะทุกคน อันนี้ดูดีมาก packaging ตรงนี้เหมาะกับการไปเป็นของฝากมากนะคะ ทองม้วน ทองถ้วยก็มี อันนี้ซื้อ 5 แถม 1 นะคะ กล่องคือดูสวยงามแล้วก็พรีเมียมสุดๆเลย เป็นไงจ๊ะ อยากได้อะไรไหมจ๊ะ
นี่เลือกได้หมดนี่เลยเหรอ
เออ เลือกได้หมดเลย แผ่นแปะ <laughs> แผ่นแปะก็มีนี่เอายาดมให้อาย ยาดมของขบเคี้ยวต่างๆ บางอย่างไม่เคยเห็นที่อื่นเลยเนาะ เดี๋ยวให้อายเลือกเลยจ้ะ เพราะว่าอายไม่ได้บินด้วย เดี๋ยวอายต้องกลับบ้านอะเดี๋ยวเหมาทองม้วนให้เลยจ้ะ เอากลับไปกินจุกๆ เย้ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็จัดไปจุกๆ 3 ร้านนะคะ อิ่มก่อนบินฟินก่อนไป Food Fin Check-in สุวรรณภูมิค่ะ แล้วก็ได้แวะช้อปปิ้งนะคะ ให้ของฝากอายกลับบ้านไปด้วย เดี๋ยววันนี้เพชรขอตัวไปเช็คอินก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ bye ยังไปไม่ได้ ก่อนจะไปจริงๆนะคะ ฝากกด subscribe ช่องไปโดนให้เพชรด้วยนะคะใน YouTube ค่ะกำลังจะถึง 200,000 sub แล้วอีกแค่ 10,000 เท่านั้นนะคะทุกคน ถ้าถึง 200,000 เพชรมีของมาแจกทุกคนด้วยค่ะ วันนี้ไปจริงๆแล้วค่ะ bye bye ไปเช็คอินก่อน